สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชมในส่วนของรถคันนี้กันเลย Toyota Altis 1.6G คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ มาในส่วนของปี 2016 นะคะ ราคา 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้รถสวยเกรด A แบบนี้ไปเลย บอกเลยว่าสีขาวเป็นสีที่หายากมากๆ นานๆถึงจะเข้ามานะคะ บอกเลยว่าคุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอน และลูกค้าได้รถเกรด A ไปใช้งานด้วยนะคะ คันนี้จดทะเบียนในปี 2559 กันเลยนะคะ และเลขไมล์เพียงแสนนิดๆเท่านั้น เลขไมล์เพียงแสนนิดๆเท่านั้นนะคะ ได้กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า คาดด้วยโครเมียมนะคะ 3 ก้าน โลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ ดวงไฟใส่กริ้งนะจ๊ะ รอยแตกร้าวไม่มีนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เราไม่ซื้อเข้ามานะคะ จำหน่ายแต่รถมือสองเกรด A เท่านั้นนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลย นะคะ ติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะ น้องเปรี้ยวจำหน่ายรถยนต์มือสองเกรด A เสรีไทยรถสวยเลยนะคะ มีรถสวยๆให้ลูกค้าเลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยากได้เป็นตัวไหนนะคะ บอกเลยว่าจบครบที่เสรีไทยรถสวยเลย คันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมล้อแม็กเดิมๆจากโรงงาน ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเป็นยางปีใหม่เลย ดอกยางหนาๆเน้นๆแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว นะคะ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคัน นะคะหมด ภาษีหมด68นะลูกค้านะ บอกเลยว่าคันนี้สวยเดิมโรงงานนะคะ กระจกแท้ทุกบานเลย ภายใน มาพร้อมคอนโซลสีดำตัดกับสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะน็อตเดิมๆทั้งคัน นะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ สำหรับคันนี้เดี๋ยวแกะให้ดูอ่ะ แข็งนิดนึงนะคะ ไม่หนาเกินไม่ลึกเกินไม่บางเกินนะคะ เป็นของเดิมๆจากโรงงานนะคะ รถของเรามีวารันตีหลังการขายให้คุณลูกค้าด้วย รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ คันนี้มาพร้อมเบาะหนังสีเบจสวยๆแบบนี้เลย สภาพเบาะคือแต่งตึงมาก คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำตัดกับสีเบจ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คู่มือมีมาให้นะคะ ลูกค้าจากเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เครื่องเล่นต่างๆเป็นระบบมันนวล นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้คันนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันข้างเดียวด้วย แล้วเลขไมล์เพียงแสนนิดๆนะคะบอกเลยคุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอนนะคะ ไฟต่างๆยังใช้งานได้ปกติ นะคะ ลูกค้า ฝั่งคนข้างๆมีกระจกมาให้ในตัวนะคะ มีไฟมาให้ด้วย นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ 1.6G ปี 2016 เลขไมล์เพียงแสนนิดๆ ฝั่งคนขับนะคะ ก็มีกระจกมาให้ด้วย นะคะ คุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถเอาหน้าเล่มไปตรวจสอบได้เลย รถของเรามีวารันตีหลังการขายให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนในวันที่ 23 สิงหาคม 2559 นะคะ ป้ายทะเบียนเดิมเป็นกรุงเทพมหานครนะลูกค้านะ คันนี้บอกเลยว่าเครื่องยนต์ 1,598 ซีซี 125 แรงม้า 4 สูบนะคะ 2 เพลา บอกเลยว่าผู้ถือกรรมสิทธิ์เดิมบริษัทไทยเพรส นะคะ ลูกค้าคะ คุณภาพคุ้มเกินราคานะคะ ภายในก็กว้างขวางมาก นะคะ นั่งได้หลายคนสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ ฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มีนะคะ หากลูกค้าท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถ ทักหาน้องเปรี้ยวได้เลยที่เบอร์ 0903247586 0903247586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย นะคะ แล้วเดือนนี้น้องเปรี้ยวมีโปรโมชั่นมาให้ลูกค้ามากมาย จองแค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ จองแค่ 999 บาทเท่านั้น มีโปรขับฟรีด้วย 90 วันสำหรับลูกค้าเครดิตดี มีโปรขับฟรีให้ด้วย 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79% เท่านั้นนะคะ แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้งหรือ 20,000 กิโล มีบัตร Family Card จากเสรีไทยรถสวยให้ด้วย ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ สาขากรุงเทพก็มีนะจ๊ะ อยู่ที่มีนบุรีหนองจอก ภาคอีสานก็มีนะคะ โนนดินแดงบุรีรัมย์ แล้วก็สุราษฎร์ธานีมี 2 สาขา สาขาในเมืองสุราษฎร์และสาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าเราซื้อขายกันทั่วไทยและจัดไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้าน ไม่ได้มีแค่อัลติส 1.6G ปี 16 นะคะ เรายังมีให้ลูกค้าเลือกตั้งแต่ปี 2016 ถึงปี 2021 เลย ราคาเริ่มต้นเพียง 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 369,000 บาทเท่านั้น มีให้ลูกค้าเลือกถึงปี 2021 เลยนะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่ก็มีโฉมหน้าเดิม เหมือนคันนี้ก็มีนะคะ มีให้เลือกหลายสีมาก สีขาวสีบรอนซ์นะคะ บอกเลยว่า อยากได้สเปคประมาณไหนลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ มีทั้งตัว GR Sport นะคะ เครื่องยนต์ 1,800 เครื่องยนต์ 1,800 ตัวไฮบริดนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว G เครื่องยนต์ 1,600 นะจ๊ะ อ่ะ มาดูสภาพตัวรถกันต่อเลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ภายในกว้างขวางมากนะจ๊ะ เม็ดอาร์ตเดิมๆ ทุกบาน อันนี้แกะไม่ออก <laughs> จะแกะให้ดู ลูกค้าทักมาก็แล้วกันนะจ๊ะถ้าอยากดูเพิ่มเติม อันนี้ด้านหลังต้องเปิดจากด้านในนะคะวันนี้ขออนุญาตไม่เปิดเพราะว่าฝนตก มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึง2ตำแหน่งเลยดวงไฟโตๆแบบนี้เลยนะคะรอยแตกร้าวไม่มี คาดด้วยโครเมียมสวยๆ นะคะ 1.6G เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ แล้วได้รถสีขาวด้วย คุณภาพคุ้มเกินราคาสวยมากนะคะ ตรวจรถให้ลูกค้าแล้วด้วยนะคะ มีใบเซอร์รองรับรถ5ดาว อันนี้สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ ลูกค้าขา สวยๆแบบนี้เลย ปุ่มล็อกเด็กมีมาให้นะจ๊ะทั้งสองฝั่ง มีปุ่มล็อกเด็กให้ เป็นระบบ นี่เลย ลูกค้าสวยๆแบบนี้ อันนี้เลขไมล์ของเขานะจ๊ะไมล์แท้ 100% รับประกันนะคะไมล์แท้ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันข้างเดียวด้วยเครื่องเล่นต่างๆเป็นระบบมันนวดมาในส่วนของเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันได นะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องกัน นะคะ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ อันนี้เป็นห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะ ฝาครอบเครื่องยังอยู่ครบ VVTi นะคะจาก Toyota เลยจุดแต้มสีต่างๆ <coughs> หัวน็อตยังอยู่ครบนะคะ หม้อแบตเตอรี่ถ้าเสียมเป็นให้ใหม่เลยลูกค้า นะคะ สวยๆเดิมโรงงานแบบนี้เลยรับประกันนะคะไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมไม่ซื้อเข้ามาหาลูกค้าสนใจคันนี้แล้วนะคะติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยที่เบอร์ 0903247586 0903247586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะมาพร้อมโปรโมชั่นดีๆมากมายกับเจ้าคันนี้ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 แล้วราคาดีมาก 369,000 บาทผ่อนแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่รับจ้างทั่วไปข้าราชการเกษตรกรเจ้าของธุรกิจออกได้หมดเลยนะคะเพียงแค่ลูกค้ามีแหล่งที่มารายได้ที่ชัดเจนอันนี้ช่วยดันทุกเคสนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะบอกเลยว่า คิดถึงรถยนต์มือสองนะคะ คิดถึง เสรีไทยรถสวยนะคะ มีรถสวยๆให้ลูกค้าเลือกมากมายนะคะ ไม่ได้มีแค่อัลติสคันนี้นะคะ ในส่วนของรถเก๋งรุ่นอื่นๆ เราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอัลติสเครื่องยนต์1,800นะคะ ตัว G ตัว GR Sport นะคะ หรือว่าไฮบริดมีให้ลูกค้าเลือกมากมาย สีดำ สีขาว สีทองเงินนะคะ หรือจะเป็น Honda Civic ก็มีนะคะ Honda HR-V City Fortuner Innova นะคะ หรือว่าเก๋งเล็ก Eco Car ก็มีให้ลูกค้าเลือกมากมาย จบครบที่เสรีไทยรถสวยเลย และยังไม่หมดนะคะ ในส่วนของรถตู้รถตอนเดียวเราก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนปิดท้ายนะคะ เดี๋ยวพาไปให้ดูในส่วนของอัลติสรุ่นอื่นๆนะคะ เพื่อเป็นในการ ให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้านะจ๊ะ คันนี้ จะเป็น TOYOTA COROLLA ALTIS 1.8 นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าได้เครื่องยนต์ 1.8 เป็นตัวไฮบริด นะคะ ปี 2020 นะคะ จดทะเบียนในปี 2563 คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์เพียงแสนต้นๆเท่านั้น แล้วได้ตัวไฮบริดประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ขับระยะแค่ 50 นะคะ จะใช้พลังงานแบตเตอรี่นะคะ น้ำมันจะไม่เปลืองเลยลูกค้า แล้วคุณภาพของแบตนะคะ อยู่ได้เป็น 10 ปีนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นไฮบริดประหยัดน้ำมัน แล้วราคาดีมาก 549,000 บาทเท่านั้น ราคาเพียง 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ เริ่มต่อไปเลยคันนี้เป็นไฮไลท์ นะคะ เป็นตัว GR Sport นะคะ เดี๋ยวจะมาดูความแตกต่างกันระหว่างคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็น Toyota Altis 1.8 GR Sport นะคะ คันนี้จดทะเบียนในปี 2563 เป็นรถปี 2019 เลขไมล์เพียง 62,000 เท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง 62,000 เท่านั้น แล้วได้เครื่องยนต์ 1,800 ด้วย เป็นตัว GR Sport ตัวท็อปเลยนะคะ เป็นในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินนะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้โฉมหน้าใหม่ด้วยนะคะ โฉมหน้าหมูป่าหล่อๆแบบนี้เลยลูกค้า กระจังด้านหน้าก็สวยมากนะคะ แต่งสเกิร์ตให้รอบคันเลย ในส่วนของกระจังด้านหน้ามาพร้อมไฟตัดหมอก ตัดด้วยไฟ daylight นะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ ดวงไฟโปรเจคเตอร์ตัดด้วยไฟ daylight สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ มาดูที่คันถัดมา คันนี้ จะเป็น TOYOTA COROLLA ALTIS 1.6G คันนี้จะเป็นปี 2020 นะคะ จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ 1,600 นะคะ น้ำมันเบนซินเหมือนกัน จดทะเบียนในปี 2563 เลขไมล์160,000นะคะคันนี้ ไมล์น้อยก็มีไมล์เยอะก็มีนะคะ ลูกค้าอยากได้เลขไมล์เท่าไหร่แจ้งได้เลย นะคะ ที่คันถัดมากันเลย คันนี้ บอกแล้วว่าถ้าลูกค้าอยากได้ไมล์น้อยเราก็มีให้ นะคะสำหรับคันนี้ Toyota Altis 1.6G เลขไมล์เพียง 30,000 เลขไมล์เพียง 30,000 เป็นรถปี 2019 นะคะ จดทะเบียนในปี 2563 เช่นเดียวกัน เป็นเครื่องยนต์เบนซิน คันนี้บอกเลยว่าเป็น 1.6G นะคะ สเปคเดียวกันกับคันสีดำเมื่อตะกี้เลย ได้ดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านล่างลูกค้าสามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มได้ มาพร้อมโฉมหน้าใหม่สวยๆแบบนี้เลย แล้วสีทองเงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกแดดออกนะคะ จะมองเห็นได้ยาก และเป็นสีที่ดูใหม่ตลอดนะคะ เป็นสีที่ฮิตตลอดกาล สำหรับท่านใดที่เลือกไม่ถูกว่าจะเอาสีอะไรแนะนำเป็นสีทองเงินเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้รถของท่านดูใหม่ตลอด <laughs> ในคันนั้น นะคะ ทั้ง 4 คันที่ให้ดูไปลูกค้าชอบคันไหนนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยที่เบอร์ 0903247586 0903247586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย นะคะ สามารถสอบถามเอกสารกันก่อนได้ ขอดูรูปภาพกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าพาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ